One, two, three, come on!
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับพรรธน์พลคนรากหญ้าครับคลิปนี้ผมอยู่ที่ ตำบลสำราญราษฎร์อำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่นะฮะวันนี้มาเชียงใหม่ก็เลยแวะมาเยี่ยมพ่อหลวงหวินสักหน่อยนะครับก็เคยมาหลายครั้งแล้วนะฮะมาพักที่บ้านพ่อหลวงหวินสองสามคืนแล้ววันนี้เอา สินค้าไปส่งที่อำเภอแม่ริมนะครับก็เลย กลับมาก็เลยมาแวะเยี่ยมเยียนพ่อหลวงหวินนะฮะเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่ารถไถดัดแปลงของพ่อหลวงหวินสองคันนั้นตอนนี้อยู่ดีมีสุขอย่างไรบ้างนะครับ <laughs> จะเป็นยังไงบ้างนะเพราะว่าหลังจากที่คลิปสุดท้ายที่ผมถ่ายของรถพ่อหลวงหวินตอนที่ไปไปจมอยู่ในนาตอนนั้นนะท่านผู้ชม หลังจากนั้นมาก็ไม่เคยได้มาถ่ายรถพ่อหลวงหวินนะฮะเดี๋ยววันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาชมกันนะครับว่ารถพ่อหลวงหวินทั้งสองคันนั้นจะอยู่อย่างไรสภาพเป็นอย่างไรนะท่านผู้ชมไปชมกันเลยนะฮะแต่ก่อนอื่นอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้กับพรรธน์พลคนรากหญ้าด้วยนะครับท่านผู้ชมไปไปกันเลย ครับมาแล้วครับท่านผู้ชมครับมาถึงกันแล้วครับนู่นพ่อหลวงหวิน <laughs> สวัสดีครับพ่อหลวง
สวัสดีครับ
เป็นยังไงสบายดีเนาะพ่อหลวงเนาะ
ครับ
รถคันนี้เป็นจะได้เลยเนี่ยตั้งแต่คลิปที่แล้วที่ผมมาถ่าย
ก็มีปัญหาเรื่องเกียร์ครับ
แล้วเนี่ยโอ้โหแล้วอันนี้อย่างจะได้ได้หญ้า
เกียร์ยังแก้มาตก <laughs> หญ้าขึ้นเต็มหมดแล้ว
หญ้าขึ้นเต็มหมดเลยโอ้โหท่านผู้ชมดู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 นะดูหญ้านะ ขึ้นสูงเลยเดี๋ยว โอ้โหพ่อหลวง ตัดแต่ข้างนอกนะฮะตัดแต่ข้างนอกตัดบริเวณรอบๆนะแสดงว่ามันบ่งบอกว่าพ่อหลวงวินนี่ไม่ได้มาดูแลรถคันนี้ตั้งหลายตั้งนาน
โดนอีกคัน
เอออีกคันนึงเออนี่มาดูอีส้มครับอีส้มนี่ยิ่งร้ายกว่านะครับนี่นี่มาดูอีส้มเนี่ย <laughs> อีส้มนี่ตั้งแต่ ที่ว่าตีขุบนี่เนาะตัวไอตัวตัวตัวทุบเนาะพ่อหลวง ไอตัวทุบที่ว่าไปเอาขึ้นมาจากนา ดูว่าดูดูครับ ดูท่านผู้ชมนะดูไอเมื่อกี้ข้างรถคันเขียวก็ว่าสูงแล้วนะเจอไอ้คันนี้ผมไม่กล้าเดินเข้าไปเลยนะ <laughs> จะจะสูงเลยหลังคาเลยไหมนะ <laughs> ไม่กล้าเดินเข้าไปเดี๋ยวงูงู <laughs> เดี๋ยวงูเหลือม อืมแล้วนี่ดูผานไถเนี่ยผานไถรถคันสีส้มนะครับนี่นี่อยู่ในนี้นะต้องเปิดดูนะนี่ก็เปิดไม่ได้เดี๋ยวงู งูกระโดดใส่ <laughs> อ่าช่วงนี้คือพ่อหลวงทำนาเสร็จหรือยังพ่อหลวง
ยังครับ น้ำท่วม
อ๋อ น้ำท่วม เอาเอารถคันไหนไถ ที่ว่าที่ว่าผ่านผ่านผ่านมานี่เอารถคันไหนไถจ้างเขากะ
อ๋อ จ้างเขาปั้นแล้วก็เอานี่ไปย่ำ
อ๋อ
ตอนหลังนี้นะ
เอาคันนี้
อันนี้ไปย่ำ
เอาปีนี้นะที่ว่าทำผ่านล่ามาล่าสุดนี่เอาคันไหนยำ
หลังศูนย์เนี่ยอันนี้ไปย่ำแล้วไปติดลมผม
ที่ลมแฮม
อ่านี่เกียร์ไปหมดละ
โอ้ ก็ก็แสดงว่าหลังจากที่ผมมาถ่ายที่ว่าจอดตรงนั้นก็คือยังเอามาแจ้งได้อีกทีหนึ่ง
เออใช่ นั่นไปย่ำคุบได้
อ๋อ อ๋อ
แต่นาแปลงนั้นมาได้เลยลง
ก็ผมรู้จากสภาพเนี่ยมันขึ้นสูงท่วมรถกันนึกว่ามันไม่ได้วิ่งมามันเป็น
ไปย่ำแหม
หลายเดือนแล้วกันเนี่ย
ย่ำได้
อ๋อ
ไถไปได้ไปได้อะ
ฮะท่านผู้ชม ถ้าท่านผู้ชมลองไปดูคลิปเก่าๆของผมนะครับตอนที่ผมมาถ่ายแรกๆนะฮะรถคันนี้รถคันสีส้มนี่ยังใหม่เอี่ยมเลยนะฮะเหมือนกับไอ้เขียวเรียกทรัพย์คันนั้นแหละนะ <laughs> ตอนนี้ก็พอดีพ่อหลวงโทรหาผมนะครับบอกว่าให้แวะมา ปรึกษาเรื่องการที่จะทำเกียร์ใหม่หน่อยนะว่ามีปัญหาคราวที่แล้วนะพ่อหลวงเนาะ
ครับ
นี่ระบบเกียร์นะครับระบบเกียร์ของพ่อหลวงก็จะมีปัญหาหน่อยนึงเพราะว่าเป็นโครงบางค้านะครับ มุมมุมเกียร์ก็จะกว้างนะครับแล้วก็พ่อหลวงก็ ก็จะทำสูตรแบบแบบแบบสูตรของแกนะครับก็มันจะใส่ยากนิดนึง ปรากฏว่าเห็นพ่อหลวงไปเห็นคลิปรถไถของผมที่ทำเป็นดอกจอกเนาะ
ครับ
ดอกจอกก็เลยว่าน่าจะใส่ง่ายนะผมก็เลยมาอ่าลองปรึกษากันดูนะว่าจะให้ทำสูตรนี้แหละนะนะครับเพื่อนๆแก้จากสูตรนี้นะมาเป็นสูตรนี้ นะเดี๋ยว ปรึกษากันแล้วแหละนะครับกับพ่อหลวงวินเดี๋ยวให้พ่อหลวงวิน
เสร็จจากนาจะทำไหม
ทำเสร็จจากนาก่อนนะครับ แล้วก็อีกหลายคันเลยนะครับนี่นี่เห็นไหม นี่นี่ก็ใช่นะครับท่านผู้ชมนี่ อันนี้ก็รถ ไอ้รถย่ำนานะครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลนี่กี่คันพ่อหลวง
หก
หกคันเนาะ หนึ่งสองสาม
มันไปตรงนั้นเหมือนกันนะ
สี่ สี่
นั้นนั้นเป็นรถสูบน้ำ
อ๋อแล้วมีอีเหลืองอีกคันหนึ่งเนาะ
สีส้มเหมือนกันนะสีแดงสีแดงกันนั้น
ฮะ นี่อีเหลืองอีเหลืองจอดไว้เนาะ
เหลืองก็ช็อต
อีเหลือง <laughs> เหลืออีเหลืองเดี๋ยวพาไปดูอีเหลืองฮะหกเจ็ดคันนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าแกพ่อหลวงขับคันเดียวขับคนเดียวนะครับนนนอีเหลืองนะนั่น
อันนั้นอะไร
อ่า อันนั้นแจกอะ
หวนมามีใบมีดหวนมามีขาย
อ๋อ เขาแปลงเอาไปได้กะ
นั่นคือติดปัญหา
เขาอันนั้นแปลงเอาไปได้กะ
คือสั่งมาแล้วมันยาวแล้วมันติด
อ๋อ
ติดฝาบน
ที่เขาก็ตัดออกอะ
ผมว่าจะมาตัดผมว่าจะขยับนะ
อันนี้ก็ซื้อมานะครับเพื่อนๆ ผมไปลองผมไปถ่ายคลิปมาแล้วนะครับไปดูย้อนหลังได้นะครับคันนี้
เดี๋ยวนี้ใบมีดเนี่ยผมผมผมไปดัด
ช้ามากเลย <laughs> อ๋อไปมีดตัวนี้กะ
ดัดเพื่อนให้เพื่อนงอแต่มันมากินดินมาเลยนี่
อ๋อ อ๋อ
มันสั้นอยู่แล้วอ่ะดัด มันสั้นสั้นไม่เห็น
อ๋อ
มันมาถึงดินสักคำ
อันนี้เป็นของอิซากิ
เนี่ยสั่งใบมีดเนี่ยมันมาได้
อิเซกินะฮะ แล้วก็มี
เดี๋ยวจะแก้ไขไหม
มีแมคโครด้วยนะครับบ้านพอลงวินมีแมคโครด้วยนะ <laughs> มีเยอะเลยนะแมคโคร
ทุกคันจอดหมด
จอดหมด <laughs> ขับคนเดียวนะครับเนี่ยที่เห็นนี่คือพ่อหลวงขับคนเดียวนะครับไอ้คันนี้ก็ขับอันนี้ก็ขับ
ถ้าทำคุบไม่เอาชื่อพระคนจีนนั่นนะ
อ่า แล้ว ไหนคุบ
ว่าคนว่า
อ๋อ
คุบย่ำนะ
อ๋อนี่ไปดูขุบอันนี้อันนี้ก็แปลงใหม่ครับพ่อหลวง
เอออันอันเก่าละแปลงไว้นานละ
อ๋อ
เนี่ยจะไปย่ำรอบสองแล้วเนี่ย
เอาเอารถเอารถคันไหนลาก
คันนี้กะคันคูปต้าเนี่ย
อ๋อคูโบต้านี่นะ
ครับ
โอ้โหดูนะดูสปอนเซอร์สติ๊กเกอร์โอ้โหนี่นี่พัดพลคนลากหญ้าเลย <laughs> โอ้โห
เดี๋ยวต้องเอาขึ้นเทรลเลอร์ไปดีกว่าง่าย
ไออันนี้ไอคันนี้ของของขั้นไหนนะพ่อหลวง เนี่ย
คัน คันไหนกันอันนี้ผม
แม่ กี่กี่นิ้วนี่
อันนี้วง
เด วงเดิม
ยี่สิบหก
วงเดิมก่อน
ยี่สิบหกแต่เปลี่ยนใบ
เปลี่ยนใบอ๋อ
ใบห้า
ไอตัวนู้นถ้าจะกว้างดีเนาะตัวในฮะเนาะ
อันนั้นอันนั้นสูง
อ๋อสูง
แต่หน้าแคบเท่ากัน
อ๋อถ้าสูงนี่ดีเลยเนี่ยพ่อหลวงก็จะเอาคันนี้นะครับไป ไป ไปย่ำนานะฮะ โอ้โหนี่ไอ้ไอ้คันนี้เครื่องร้อยสี่สิบนะครับพัด อาร์ ที พัดร้อยสี่สิบนะครับ ดูแต่ละคันของพ่อหลวงนะ ขับคนเดียวครับเนี่ยทั้งหมดนะขับคนเดียวคืออยากจะขับคันไหนก็เอาคันนั้นออกไปนะครับ อย่างที่เห็นนะฮะ <laughs> เงินเนี่ยกองเงินทั้งนั้นเลยนะกองอยู่ <laughs> นี่ฮะท่านผู้ชม อ่าก็เป็นการมาเยี่ยมเยียนพ่อหลวงแล้วหลังจากนี้ผมก็จะเดินทางไปที่บ้านแม่กระต้มไปหาช่างป๊อปที่จังหวัดเชียงรายนะครับท่านผู้ชม โอเคขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้กับพัดพลคนรากหญ้าด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้พัดพลคนรากหญ้าและพ่อหลวงหวินเชียงใหม่จากลาเพื่อนๆไปด้วยเวลาเพียงแค่นี้สวัสดีครับสวัสดีครับพ่อหลวง
สวัสดีครับ